หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณแม่ติ๊กนะครับ มาเอาบุญวันสุดท้ายนะครับ งานปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อ พร้อมกับครอบครัวและทีมงานนะครับ นี่ข้าวจี่ 100 ล้านนะครับ ไม่รู้จะไปเปิดร้านที่ไหนอีกนะครับเนี่ย แล้วจากนี้สิไปเปิดไสเนี่ย
สร้างคอมครับ
ฮะ
สร้างคอม
สร้างคอมทางใดนี่
อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี
อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี งานปฏิบัติธรรมเหมือนกันนี่บ่
เพิ่นมาถวายพระครับ
ถวายพระแก้ว
เพิ่นมาถวายพระแก้ว
ถวายพระแก้ว 12 องค์
บ้านแม่ดอง
บ้านแม่ดอง <laughs> เด้อนะครับ นิยมเข้ามาทำข้าวจี่ถวายพระนะครับ มีหลายแบบนะครับ
ใส่ห่อปากได้นะครับอาจารย์
ใส่มันม่วงก็เลยเป็นสีม่วงติ เด้อนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปโน่นนะครับ วัดป่าน้อยคำเม็ก ร้อยเอ็ดนะครับ ฉลองศรัทธาญาติโยมก่อนนะครับ นี่ข้าวจี่อร่อยอร่อย หือ ถวายงานหยังเนี่ย
ซองปัจจัยให้พระอาจารย์ค่ารถเจ้าค่ะ เดินทางเจ้าค่ะ
โอ้ เอาเดี๋ยวสิถวายค่ารถ ค่าน้ำมันรถเนาะ เอาวางข้างบนเด้อ จะไปให้หลวงตาเด้อ สาธุ สาธุนะครับ เด้อนะครับ หลวงตาสงสัยสิอยู่ทางในเด้อวัน เดี๋ยวสิไปให้เพิ่นดอกวัน นี่นะครับ โยมถวายเป็นค่าพาหนะค่าเดินทางนะครับ ของครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ สาธุอนุโมทนา พ่อขิงบ่หือ พ่อขิงแม่ขิงนะครับ ขิงทั้งคู่นะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมนำเอานะครับ ภัตตาหารนะครับ อุปกรณ์เครื่องเดินทางไกล ถวายเลยบ่นี่ สาธุ สาธุ เมื่อเช้าเยอะกว่านี้นะครับเนี่ย เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงนะครับ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวด ทุกงวดเด้อนะครับ นะครับ รับไปหลายชุดแล้วนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ เด้อ อันนี้จะได้แยกย้ายนะครับ ไปตามสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ดูหน้าแม่ชีแม่ขาวแต่ละคนมีแต่คนอยากเดินทางนะครับ แต่นี่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ มันไม่ไปไหนนะครับ เด้อ ยังไม่ได้เอากระเป๋ามาวางเลยนะครับ ไม่ใช่รีบหรอกนะครับ แต่ว่าอยากเดินทางนะครับ นี่แม่ชีนะครับ แม่เจ้าอาวาสนะครับนี่ เด้อ เตรียมอุปกรณ์แล้ววะเนี่ย ฉันข้าวก่อนเดี๋ยวจังไปเด้อ นะครับ ว่าจะเดินไปหาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำปัจจัยที่ญาติโยมถวายมาเป็นค่าพาหนะนะครับ และก็พระอาจารย์พระครูท่านว่าง่ายๆนะครับ วันนี้รับภัตตาหารแล้วก็ฉันนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อนจะเดินทางกลับก็มาถ่ายแม่ครัวก่อนนะครับนี่
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
กำลังเตรียมภัตตาหารนะครับ ทางโน้นก็กล่าวคำถวายแล้วนะครับ ทางนี้ก็กำลังเตรียมนะครับ เด้อ ก่อนที่จะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายแม่ครัวก่อนนะครับนี่ ปีหน้านะครับ ค่อยจะมาฉลองศรัทธาอีกนะครับนี่ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกคนเด้อ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ เอา ขออนุญาตเด้อ นี่นะครับ กำลังกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ
นาคนาคานาคีทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะน้อมถวายอุทิศถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปริยัติยากรเป็นต้น หลวงปู่นำดี พระครูสันติวรวัฒน์ แม่ชีแม่พราหมณ์ทั้งหลาย ในอารามแห่งนี้ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับทราบและอนุโมทนา ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีทานดี ศีลดี สมาธิดี ปัญญาญาณดี ทุกขณะจิต ทุกขณะอารมณ์ ดับทุกข์ได้ง่ายๆ แก้ปัญหาได้ง่ายๆ เข้าสู่สมาธิ สมาบัติ มรรคผลพระนิพพานได้ง่ายๆ เกิดขึ้นในขันธสันดาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ อิมินา ปาณาทาเนนะ มาเม ตาริติยัง อโห นาถีติวัจจนัง นามะ มา อโหสิ ภวา ภเว ก็ด้วยทานนี ความเป็นผู้ขัดสน อย่าได้มีแก่
ไกลแค่ไหนก็ตามมาถ่ายนะครับ
ขึ้นชื่อคำว่าไม่มี อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ในภพน้อยภพใหญ่เลย
เด้อ ฉันภัตตาหารแล้วก็จะได้แยกย้ายกลับไปสู่อาวาสที่อยู่นะครับ วันสุดท้ายงานปฏิบัติธรรมวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ 10 วัน 10 คืนนะครับ
รับประเคนนะครับ นิมนต์รับประเคน อ้าว ไปประเคนตัวอาหารนำกันเด้อ
นะครับ วันนี้จะได้ฉันพาพิเศษนะครับ ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ โยมเตรียมภัตตาหารไว้นะครับ เพื่อถวายความสะดวกแก่คณะครูบาอาจารย์และคณะสงฆ์นะครับ มีภาชนะพิเศษนะครับ รับแล้วก็ไปฉันตามที่อยู่ของตัวเองนะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ แยกย้ายไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนี่นะครับ หัวหน้าหมู่คณะนะครับ ก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาไปที่โน่นนะครับ วัดป่าคำเม็กนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดโน่นนะครับ อำเภอหนองพอกนะครับ ตำบลผาน้ำย้อยนะครับ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พระอาจารย์มหาธนศักดิ์ มหาปุญโญนะครับ ดูแลอยู่ที่โน่นนะครับ เด้อ นี่นะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงวันสุดท้ายนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ฉันภัตตาหารก่อนจะเดินทางเป็นขมิกภัตนะครับ ภัตสำหรับผู้จะเดินทางไกลนะครับ เอา จะได้รับพรเด้อ ให้พรนะครับ นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องเด้อ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา อิทา จะ ยักขา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา รา นราภิ จะ พะมะมารา จะ อินทา จตุโลปะปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตา มโน สัจจะ วาจา สา เวริยัง อิ โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง ญาติวิตัง เตโส ขิปปะมาเม ทะโว มาตัง อิมินา ปุญญา นา ขิปปาหัง สุระเภ เจวะ สันตุปาทานัง เขตานัง เกสังขาเร หินา ธัมมา ยาวะ นิพพานันโต มะมัง นาสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัง สัตตะโต วะ โอจุติตัง สติปัญญา สัลเลโข ริยัง อินามารา รักขันตุ โลกา สังฆาตุ จาริเย สุเม พุทธาธิปวาโร รา นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตะโร มะมัง เตโส ธัมมานุภาเวนะ มาโรคา รักขันตุ